สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาต่อในเนื้อหาของเรื่องสมบัติเลขยกกำลังกันนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก นักเรียนจะต้องใช้ความรู้เรื่องนี้ไปใช้ในการแก้ โจทย์เกี่ยวกับเลขยกกำลัง นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเลยนะคะ เขาบอกว่า ถ้า a และ b เป็นจำนวนจริง mn เป็นจำนวนเต็มนะคะ เราจะได้สมบัติของเลขยกกำลังต่อไปนี้ มาดูสมบัติข้อแรกกันเลยค่ะ สมบัติการคูณของเลขยกกำลัง เขาบอกว่าถ้าเลขยกกำลัง ที่ฐานเหมือนกันนะคะ ฐานเหมือนกันมาคูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันโดยที่ฐานยังเป็นตัวเดิม เดี๋ยวครูจะ แสดงให้เห็นว่ารูปแบบนี้มีลักษณะยังไงนะคะ เขาให้ a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเลขยกกำลังทั้ง 2 ตัวนี้มีฐานเหมือนกันคือ a เราสามารถหาผลลัพธ์ได้โดยนำเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านบนมาบวกกันได้เลยค่ะ ดังนั้นตัวนี้ผลลัพธ์ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง m บวก n นั่นเองนะคะ ง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น 2กำลัง 5 คูณกับ 2กำลัง 2 นักเรียนก็สามารถหาผลลัพธ์ได้ โดยสังเกตว่าเลขยกกำลัง2ตัวนี้มีฐานเหมือนกัน และนำมาคูณกันนะคะ เราก็แค่เอาเลขชี้กำลังด้านบนมาบวกกันได้เลย ก็จะกลายเป็น 2กำลัง 5 บวก 2 นะคะ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง y กำลัง 6 คูณกับ y กำลังลบ3 ลบ2นะคะ นักเรียนก็ทำยังไงคะ ฐานเหมือนกันนะคะ ก็คือฐานที่มีค่าเท่ากับ y นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน โดยที่ฐานยังเป็นตัวเดิม ดังนั้นฐานตัวเดิมก็คือค่า y ดังนั้นตัวที่บวกกันก็คือ 6 ไปบวกกับลบ 2 นั่นเองนะคะ ซึ่ง 6 บวกกับลบ 2 ก็มีค่าเท่ากับ 4 ดังนั้นนักเรียนจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการบวกลบเลขจำนวน เต็มให้คล่องนะคะนักเรียน อันนี้คือสมบัติการคูณของเลขยกกำลัง ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะ ต่อไปสมบัติการหารของเลขยกกำลังจะคล้ายๆกับสมบัติการคูณเปลี่ยนที่จากการคูณเป็นการหารแค่นั้นนะคะ โดยการหาคำตอบของเราก็คือให้นำเลขชี้กำลังมาจากถ้าคูณกันให้เราเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน แต่ถ้าเป็นหารให้เรานำเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ โดยลักษณะของการลบเป็นดังนี้นะคะนักเรียน สมมุติว่าครูยก ก็จะกลายเป็น a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n หรือเขียนอีกอยู่ในรูปแบบหนึ่งก็คือ a กำลัง m ส่วนด้วย a กำลัง n ดังนั้น 2 รูปแบบนี้จะมีความหมายเหมือนกันนะคะ เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน แล้วนำมาหารกัน หรือนำมาทำเป็นเศษส่วนอย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนนำเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านบนค่ะ มาลบกัน โดยหลักการลบนะคะ โดยหลักการลบ ถ้าเป็นเครื่องหมายหารให้นักเรียนเอาตัวตั้ง ซึ่งก็คือเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านหน้าไปลบกับเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านหลัง หรือถ้าเป็นเศษส่วนก็คือเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านบน ลบกับเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านล่าง ก็จะได้คำตอบคือ a กำลัง m ลบ n นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างได้เลย ก็จะกลายยกตัวอย่างเช่น 2 กำลัง 5 หารด้วย 2 กำลัง 2 นักเรียนก็ดูนะคะ ฐานเหมือนกันค่ะ คือ 2 จับมาหารกันใช่ไหมคะ เลขชี้กำลังเอามาลบ ตัวหน้าลบตัวหลังได้เลย ก็จะกลายเป็น 2 กำลัง 5 ลบ 2 นั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 กำลัง 3 นะคะ แล้วถ้าอยู่ในรูปเศษส่วนล่ะ ถ้าอยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ เช่น 4 ส่วน 4 ยกกำลัง 3 ส่วน 4 ยกกำลัง 5 นะคะ นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ฐานเหมือนเดิมคือ 4 นะคะ เลขยกกำลัง 2 ตัวนี้หารกันเลขชี้กำลังเอามาลบ เวลาลบเอาตัวบนลบตัวล่างก็จะกลายเป็น 3 ลบ 5 นะคะ ซึ่ง 3 ลบ 5 มีค่าเท่ากับลบ 2 นั่นเอง ดังนั้นนักเรียนจะสังเกตว่าคำตอบของเราเลขชี้กำลังของเรายังเป็นลบอยู่ เดี๋ยวสมบัติข้อต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นลบเราจะทำยังไงให้เลขชี้กำลังของเรากลายเป็นบวกตัวนี้นะคะ เราจะไปต่อที่สมบัติข้อต่อไปค่ะ นะคะ ค่ะ มาดูที่สมบัติข้อที่ 3 กันเลยครูขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึง สมบัติข้อที่ 3 นะคะ ก็คือสมบัติเลขยกกำลังซ้อน นักเรียนสังเกตคำว่าซ้อน การซ้อนกันของเลขยกกำลังมีลักษณะยังไงนะคะ มีลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n ตัวที่ซ้อนกันแน่นอนนักเรียนก็จะเห็นก็คือ m กับ n ซ้อนกันโดยมีวงเล็บคั่นใช่ไหมคะ เวลานักเรียนหาคำตอบนักเรียนก็แค่เปิดวงเล็บค่ะ แล้วเอาเลขชี้กำลัง2ตัวนี้จับคูณกันได้เลย ก็จะกลายเป็น a กำลัง m คูณ n นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ 5 กำลัง 3 ทั้งหมดกำลัง 2 นักเรียนก็หาคำตอบโดยการเปิดวงเล็บออกมาก็จะกลายเป็น 5 กำลัง 3 คูณ 2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 5 กำลัง 6 แค่นี้นะคะ หรือเอาอีกตัวอย่างหนึ่ง x กำลังลบ2ทั้งหมดกำลัง6นักเรียนก็มันซ้อนกันอยู่นักเรียนเปิดวงเล็บก็จะกลายเป็น x กำลังลบ2คูณกับ6นั่นเองซึ่งมีค่าเท่ากับ x กำลังลบ12ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปทำต่อในสมบัติถัดไปนะคะว่าเราจะทำให้เลขชี้กำลังของเราเป็นบวกได้ยังไงตอนนี้เราตอบแค่นี้ไปก่อนเนาะต่อไปค่ะสมบัติข้อที่4คือสมบัติการคูณโทษทีค่ะสมบัติเลขยกกำลังของผลคูณเลขยกกำลังของผลคูณหมายความว่าไงหมายความว่ามีตัวที่คูณกันในวงเล็บแล้วก็ยกกำลังนะคะยกกำลังที่อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งเวลาหาคำตอบนักเรียนก็ a b ทั้งหมดกำลัง m ใช่ไหมคะทั้งหมดกำลัง m แสดงว่าไม่ว่า a หรือ b ก็ต้องยกกำลัง m เวลาทำก็แค่กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปข้างในวงเล็บทุกฐานนะคะก็จะกลายเป็น a กำลัง m คูณ b กำลัง m แค่นี้ค่ะนะคะอันนี้คือเลขยกกำลังของผลคูณเรามาดูตัวอย่างนะคะ 2x ทั้งหมดกำลัง 3 นักเรียนจะสามารถหาผลลัพธ์โดยการกระจายเลขชี้กำลังที่อยู่ด้านนอกค่ะกระจายเข้าไปด้านในก็จะกลายเป็น2กำลัง3คูณกับ x กำลัง3กระจายเข้าไปแค่นี้นะคะดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง5กำลัง2 x กำลัง3 y ทั้งหมดยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง4นักเรียนก็แค่กระจาย4เข้าไปใช่ไหมคะเวลานักเรียนกระจาย4เข้าไปนักเรียนสังเกตว่าฐานของเรามีกี่ตัวมีเลข5เลข x x แล้วก็ค่า y ดังนั้น4ต้องกระจายเข้าไปทุกตัวนะคะดังนั้นกระจายฐาน5ก่อนก็จะกลายเป็น5 5ยกกำลังอะไรไว้อยู่คะ2แล้วกระจาย4เข้าไปก็คูณกับ4นั่นเองนะคะ x เหมือนกันค่ะ x ก็จะกลายเป็น3คูณกับ4 y ก็เป็น y ในที่นี้ถ้าไม่มีเลขชี้กำลังแสดงว่าเลขชี้กำลังของเราเป็น1นะคะไม่ใช่0นะนักเรียนก็จะกลายเป็น1คูณ4นะคะแล้วนักเรียนก็หาคำตอบออกมาคำตอบของเราก็จะมีค่าเท่ากับ5กำลัง4คูณ2เป็น8 3คูณ4เป็น12และ y 1คูณ4เป็น4นี่คือคำตอบของค่าที่เราต้องการหานะคะต่อไปค่ะสมบัติข้อที่5ค่ะสมบัติข้อที่5คือ สมบัติเลขยกกำลังของผลหาร ดังนั้นสมบัตินี้จะคล้ายๆกับสมบัติข้อที่ 4 ก็คือเปลี่ยนจากผลคูณเป็นผลหารแค่นั้นนะคะ เปลี่ยนจากผลคูณเป็นผลหาร ดังนั้น จากรูปแบบการคูณกันของเราก็จะกลายเป็นผลหารก็คือ a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง m หรือ n ก็ได้นะคะ ครูใช้ m ดังนั้นเวลานักเรียนเปิดวงเล็บนักเรียนก็กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปทั้ง2ตัวก็คือทั้งตัวบนและตัวล่าง นะคะ ก็จะกลายเป็น a กำลัง m ส่วน b ยกกำลัง m นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 5 ส่วน 3 ทั้งหมดกำลัง 2 นักเรียนก็แค่กระจาย 2 เข้าไปใช่ไหมคะ ทั้งเลข 5 และเลข 3 ก็จะกลายเป็น 5 กำลัง 2 ส่วน 3 ยกกำลัง 2 นะคะ เสร็จแล้วอีกสักตัวอย่างหนึ่ง x กำลัง 2 ส่วน y กำลังลบ 1 ทั้งหมดกำลังลบ 5 นักเรียนก็แค่อะไรคะ นักเรียนก็แค่กระจายเข้าไปนะคะ กระจาย เวลากระจายก็คือกระจาย 5 ลบ 5 ไปทั้งบนและล่างก็จะกลายเป็น x กำลัง 2 มีอยู่แล้ว คูณตัวที่กระจายเข้าไปคือคูณกับลบ 5 ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย ข้างล่างคือ y ตัวที่มีอยู่แล้วคือลบ 1 แล้วก็ไปคูณกับลบ 5 นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ x หาผลคูณของเลขชี้กำลังที่เราได้ ดึงออกมา 2 คูณลบ 5 เป็นลบ 10 ใช่ไหมคะ y ลบ 1 คูณลบ 5 ก็มีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองนะ แต่ข้อนี้ติดอีกแล้ว ติดเลขชี้กำลังที่เป็นลบอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะคุย ถัดไปว่าเราจะทำยังไงนะคะ เราติดไว้ก่อน ตอนนี้เรายังไม่รู้จักสมบัติเนาะ ต่อไปค่ะ มาแล้วข้อที่ 6 นี่เองที่เราค้างไว้ก่อนหน้านี้ว่า สมบัติข้อที่ 6 เนี่ยทำยังไงหน้าเลขชี้กำลังของเราจากลบจะกลายเป็นบวก อันนี้คือสมบัติเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นลบนะคะ พูดง่ายๆ หลักการก็คือให้เขียนเป็นส่วนกลับของเลขยกกำลังนั่นเองนะคะ สมมุติว่าครูกำหนด a กำลังลบ n นะคะ a ลบ n ของเราทำยังไงถึงจากลบจะกลายเป็นบวกนักเรียนก็เขียนส่วนกลับเลยค่ะ ส่วนกลับก็แค่เอา 1 มาหาร 1 มาส่วนค่ะ โทษที 1 ส่วน a กำลัง n ก็คือนักเรียนจะสังเกตว่าจากลบ n ของเรานะคะ ก็จะกลายเป็น n โดยที่ เอา 1 มาเป็นเศษด้านบนนะคะ ตัวอย่างอีกสมมุติว่าถ้าเลขชี้กำลังที่เป็นลบอยู่ข้างล่างล่ะ 1 ส่วน a กำลังลบ n เราก็แค่ย้ายตัวนี้ใช่ไหมคะ ส่วนกลับจาก 1 ส่วน a กำลังลบ n ก็จะกลายเป็น a กำลัง n ส่วน 1 ก็คือส่วนกลับของมันนั่นเอง ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ a กำลัง n นั่นเองนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า ดูตัวนี้นะคะ a กำลังลบ n เท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง n ถ้าเราพูดง่ายๆ ภาษาที่แบบเข้าใจง่ายๆ คือจากบนลงล่าง แล้วเครื่องหมายก็จะเปลี่ยน แล้วตัวนี้เหมือนกันค่ะ จากล่างขึ้นไปบนเลย เครื่องหมายเปลี่ยนใช่ไหมคะอันนี้คือเทคนิคการจำนิดๆหน่อยๆนักเรียนก็ใช้แล้วก็ ลองนำไปจำนะคะ ว่ามันจะง่ายขึ้นไหม ยกตัวอย่างค่ะ 2กำลังลบ3นักเรียนสามารถจัดการตัวนี้ให้เลขชี้กำลังเป็นบวกได้ก็แค่ เป็น 1 ส่วน 2กำลัง 3 แค่นี้จบค่ะ ซึ่งตัวนี้สามารถหาต่อได้เนาะ2กำลัง 3 ก็มีค่าเท่ากับ 8 นั่นเอง ถ้าครูอยู่ด้านล่างบ้าง 1 ส่วน x กำลังลบ 5 นะคะ นักเรียนก็จากข้างล่างอยู่ไปข้างบนเลย ก็จะกลายเป็น x กำลัง 5 จบแล้วแค่นี้นะคะ แล้วกรณีที่เป็น เศษส่วน กรณีที่เป็นเศษส่วน เช่น 3 ส่วน 4 ทั้งหมดกำลังลบ 2นักเรียนดูขั้นตอนวิธีการหาก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวครูจะสรุป concept ให้ นักเรียนก็กระจายลบ2เข้าไป อันนี้ก็คือผลหารของเลขยกกำลังใช่ไหมคะ นักเรียนกระจายลบ2เข้าไปก็จะกลายเป็น 3กำลังลบ2ส่วน4กำลังลบ2ก็คือกระจายไปทั้งบนและล่าง ทีนี้นักเรียนสังเกตซิว่า เลขชี้กำลังของเราเนี่ยเป็นลบหมดเลย ทำยังไงถึงจะเป็นบวกก็ใช้หลักการตะกี้อะค่ะ ถ้าอยู่ข้างบนย้ายลงมาข้างล่าง ถ้าอยู่ข้างล่างย้ายขึ้นไปข้างบนได้เลย ดังนั้นตัวบนของเราเราขีดไว้ตรงนี้ก่อน 3กำลังลบ2อยู่ข้างบนย้ายลงมาข้างล่างก็จะกลายเป็น3กำลัง2 4กำลังลบ2อยู่ข้างล่างก็ย้ายขึ้นไปข้างบนเป็น4กำลัง2นั่นเองนะคะ หรือเราจะเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ4ส่วน3ทั้งหมดกำลัง2ให้นักเรียน ดูความแตกต่างนะคะ ดูความแตกต่างของโจทย์แล้วก็มายัง ผลลัพธ์ว่ามีความเปลี่ยนแปลงยังไง นักเรียนบางคนสังเกตได้ก็คือแน่นอนสิ่งแรกที่เปลี่ยนก็คืออะไรคะ จำนวนที่เป็นฐานใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเศษส่วนจาก3ส่วน4ของเราจะกลายมาเป็นอะไรคะ4ส่วน3และเลขชี้กำลังของเราจากลบ2ของเราจะกลายเป็น2นั่นหมายความว่าถ้าเป็นกรณีเศษส่วนเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องทำวิธีทำยืดยาว นักเรียนสามารถใช้หลักความเข้าใจนะคะ ก็คือ3ส่วน4เปลี่ยนเป็น4ส่วน3และลบ2ก็กลายเป็น2ลองดูสักตัวอย่างหนึ่งสมมติว่าถ้าครูยกตัวอย่างเช่น 5ส่วน3ทั้งหมดกำลังลบ8นักเรียนก็สามารถหาคำตอบได้เลยค่ะโดยไม่ต้องไปเอาลบ8กระจายเข้าไปข้างในนักเรียนก็จะได้คำตอบคือจาก5ส่วน3เป็นไร3ส่วน5จากลบ8คำตอบก็คือ8แค่นี้นะคะนักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดดูแล้วกันเนาะง่ายๆนะคะในส่วนนี้ อ่ะเอาละ ต่อไปสมบัติข้อสุดท้ายคือสมบัติเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น0ง่ายมากเลยนักเรียน ที่จริงเรื่องนี้นักเรียนเรียนมาแล้วเนาะอะไรก็แล้วแต่ที่ยกกำลัง0จะมีค่าเป็น1เสมอเขามีเงื่อนไขว่ายกเว้นว่าเลขของเลขยกกำลังเนี่ยฐานที่มีค่าเป็น0จะหาค่าไม่ได้นะคะยกตัวอย่าง a กำลัง0นักเรียนตอบได้เลยคือ1 b กำลัง0นักเรียนตอบได้เลยคือ1 x y ทั้งหมดต้องทั้งหมดนะคะทั้งหมดกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1 1,000 ยกกำลัง0ก็มีค่าเป็น1นะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ1ส่วน3ทั้งหมดกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1ทุกตัวที่ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1ยกเว้นอะไรคะ0กำลัง0เพราะ0กำลัง0เขาไม่นิยามในทางคณิตศาสตร์ดังนั้นนักเรียนต้องระวังว่าฐานของเราเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้พอยกกำลัง0แล้วมีค่าเป็น1แต่ฐานของเราห้ามเป็น0อย่างเดียวนะคะ ทีนี้เพื่อเป็น นี่ดูก่อนนะคะอันนี้เป็นบทสรุปของสมบัติเลขยกกำลังที่เราพูดไปตะกี้มีทั้งหมด7ข้อด้วยกันและมีข้อที่8ที่เพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับนิยามของ0กำลัง0นะคะตัวนี้เราไม่นิยามข้อแรกทบทวนกันก่อนเนาะข้อแรกก็คือสมบัติของการคูณใช่ไหมคะการคูณเลขยกกำลังฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเอามาบวกฐานเหมือนกันเอามาหารกันเลขชี้กำลังเอามาลบอันนี้คือสมบัติข้อที่1ข้อที่2สมบัติข้อที่3ก็คือสมบัติเลขยกกำลังที่มันซ้อนกันนะคะนักเรียนก็จับเปิดวงเล็บแล้วก็ เอา mn คูณกันได้เลยนะคะข้อที่4ก็คล้ายๆเกี่ยวกับหลักการกระจายก็คือผลคูณของเลขยกกำลังนะคะ ก็กระจายเข้าไปก็จะกลายเป็น a กำลัง m คูณ b กำลัง m ข้อ4กับข้อ5คล้ายๆกันค่ะจากคูณเป็นหาร นะคะแต่อย่าลืมว่าถ้ากรณีที่เป็นหารนะคะตัวด้านล่างตัวที่เป็นส่วนจะต้องไม่เป็น0ดังนั้น b ของเราห้ามเป็น0ตรงนี้ต้องระวังนะคะ ข้อ6เหมือนกันค่ะข้อ6ตัวนี้เลขชี้กำลังที่เป็นลบจะทำให้เป็นบวกถ้า ทำให้เป็นบวกแล้วด้านล่าง นะคะกลายเป็นเลขยกกำลังดังนั้นเลขยกกำลังก้อนนี้ห้ามเป็น0นะคะ ข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่ยกกำลัง0มีค่าเป็น 1 ดังนั้นฐานของเรายกเว้นเลข 0 เหมือนกัน อันนี้ไม่นิยาม ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆกันนะคะ เพื่อทดสอบความเข้าใจว่า สมบัติที่เราพูดไปตะกี้นักเรียนนำมาใช้อะไรได้บ้างนะคะ ข้อแรกเป็นตัวอย่างที่เขาให้มา ถ้านักเรียนเห็นวิธีการทำนะคะ จากบทนิยามของเลขยกกำลังเนาะ เราสามารถกระจายได้เลยเนี่ย 3กำลัง2หมายความว่า 3คูณกัน2ตัวใช่ไหมคะ3กำลัง3หมายความว่า3คูณกัน3ตัว พอเรามาคูณกันเสร็จปุ๊บ เรานับเลยจากบทนิยาม ทำให้เกิดผลลัพธ์ก็คือ3คูณกัน5ตัวก็คือ3กำลัง5แล้วเราก็สามารถหาผลลัพธ์ได้คือ243แต่ถ้าเราใช้สมบัติการคูณนักเรียนดูนะ มันจะง่ายขึ้นมากเลย3กำลัง2คูณ3กำลัง3สมบัติข้อแรกเลยนะคะ ข้อนี้ เลขยกกำลังที่ ฐานเหมือนกัน แล้วจับมาคูณกันเราสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยใช่ไหม โดยที่เราไม่ต้องกระจายเหมือนด้านบนใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เอา2บวก3เรา2บวก3ได้เลย ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ5 ดังนั้นคำตอบกับผลลัพธ์เหมือนกัน โดยที่นักเรียนไม่ต้องไปทำอะไรให้มัน เยอะเหมือนกับ การใช้บทนิยาม มันก็จะทำให้เวลาของเราในการทำ โจทย์ ใช้เวลาน้อยลงนะคะ อย่างข้อ2เนี่ยเราจะใช้สมบัติเลยเนาะ ข้อ2ก็คือใช้สมบัติของ เลขยกกำลังที่ซ้อนกัน ทำไงคะ นักเรียนก็แค่เปิดวงเล็บและเอา3กับ4มาคูณกัน ดังนั้นตัวนี้ก็คือ2ยกกำลัง12นั่นเองนะคะ ข้อ3ค่ะ ข้อ3ก็คือเลขยกกำลังที่เป็นลบ ถ้ากรณีที่เป็นลบเนี่ยเราจะต้องทำคำตอบให้เป็นเลขชี้กำลังที่เป็นบวก ดังนั้นก็ทำให้เป็นส่วนกลับของ5ยกกำลังลบ2ก็คือนำ1มาส่วนเลย ก็เป็น1ส่วน5จากยกกำลังลบ2ก็จะกลายเป็น2นั่นเอง ซึ่ง1ส่วน5ยกกำลัง2นักเรียนหาคำตอบได้ใช่ไหมคะ ก็คือ1ส่วน25นั่นเอง ต่อไปข้อ4นะคะ ข้อ4ก็เหมือนกับข้อแรกเลยค่ะ สมบัติการคูณใช่ไหมคะ ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกก็จะกลายเป็น y กำลัง4บวก7ซึ่งมีค่าเท่ากับ y กำลัง11นั่นเองนะคะ สุดท้ายค่ะ เป็นไงคะ สุดท้ายก็คือใช้หลักการกระจาย กระจาย2เข้าไปเลย ผลหารของเลขยกกำลังนะคะ ก็จะกลายเป็น3กำลัง2ส่วน4ยกกำลัง2ซึ่งที่จริงเราหาค่าต่อได้เนาะ3กำลัง2มีค่าเป็น9 4กำลัง2มีค่าเท่ากับ16นะคะ นี่คือการใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ที่จริง การใช้สมบัติจะทำให้เรา ใช้เวลาในการทำโจทย์น้อยลงนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกี่ยวกับสมบัติของเลขยกกำลังครูก็จะ จบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเราจะมา แสดงวิธีการหาเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับเลขยกกำลังที่เราจะนำสมบัติทั้ง 7 นะคะ มาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาของเรานั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ